ครับสวัสดีครับเรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ วันนี้ก็อยู่ในแอปหมากรุกไทยขั้นเทพนะครับ ออนไลน์นะครับ ก็จับคู่มาเจอกับผู้เล่นทางบ้านนะครับ เปิดขุนขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เปิดเป็นม้าโยงซ้ายนะครับ นะครับ ขึ้นโคนขึ้นไปนะครับ เสริมม้ามาแล้วก็เปิดเบี้ยนะครับเบี้ยชอช้างขึ้นไป เสริมคนมาก็ตีเบี้ยคู่ริมนะครับ เป็นม้าเทียมนะครับ เป็นม้าเทียมจะตีเบี้ยสามอืม เขายังไม่ขึ้นเบี้ยเลยนะครับสี่ตัว จังหวะนี้เราเปิด เปิดเบี้ยหน้าขุนดีกว่านะครับ เบี้ยคู่ของม้าโยงซ้ายนะครับ น่าจะดีกว่าในตำแหน่งนี้ไปครับ นะครับเบี้ยคู่ของม้าโยงซ้ายนะครับ อนาคตเราก็จะเสริมโคนขึ้นไปโดนกินตัดเข้ามาก่อนนะครับก็ไม่เป็นไรครับเอานอกเอาในกินเข้ามานอกเดี๋ยวไม่ดีนะครับ จังหวะนี้ก็ตีนะครับ ตีริมขึ้นไปนะครับ ป้องกันเขาระเบิดเบี้ยมานะครับกินตัดเข้ามาก็ เสริมกินตัดเข้าไปเอาม้ามาจับเสริมโคนไปผูกหรือว่าเดินเม็ดไปผูก เอาเม็ดไปผูกก่อนนะครับ เอาม้ามาจับกินเบี้ย เสริมโคนไปผูกอีก เปิดเบี้ยตำแหน่งนี้มา อืมคู่ต่อสู้ท่านนี้โจมตีดีจังเลยครับ อืมเอาเรือขยับมาหนึ่งตาก่อนครับ นะครับ สงสัยหน้าขุนเราคงจะแตกนะครับ โดนกินอีกแล้วนะครับเอาเม็ดกินขึ้นไป คู่ต่อสู้ก็น่าจะเอาเรือมาประกบตรงกลางนะครับเล่นงานขุนนะครับเล่นงานแม่ทัพของสีขาวก็เสริมคนขึ้นไปก่อนครับ ต่อเม็ดเราไม่ซื้อนะครับ กินอีกแล้วโอ้โห เอาโคนเอาโคนตัวขวากินขึ้นไปนะครับ หรือว่าเอาโคนตัวขวากินดีกว่ากินขึ้นไปครับ เอาเรือมาจริงๆด้วยนะครับจังหวะนี้เราก็หลบไปทางขวานะครับอยู่ตากดแป๊บนึงนะครับ ก็หาจุด การเล่นหมากรุกนะครับจุดที่ปลอดภัยของขุนนะครับ ของแม่ทัพเนี่ยต้องอยู่ในจุดที่ปลอดภัยนะครับเสริมขุนขึ้นไป เวลาเวลาเราเล่นเรา ปะทะกันน่ะ ความปลอดภัยก็จะสูงนะครับ จังหวะนี้ ทิ่มริมขึ้นไปก่อนครับทำลายเบี้ยครับ คู่ต่อสู้แทงเบี้ยขึ้นมา เราจะเห็นได้ว่านะครับโคนของสีแดงนะครับไม่ได้ใช้งานหนึ่งตัวนะครับต่อไม้ไปเลยครับ จะได้เอาโคนขึ้นไปยืนโกโก้นะครับ เอาโคนขึ้นไปยืนครับ มีทางไหลของโคนเห็นไหมครับทางด้านขวามือครับเฉียงเฉียงขึ้นไปนะครับ ก็เป็นแท่นยืนสี แดงหมุนม้าไปจะเอาขึ้นมานะครับ เอาขึ้นมาข้างเบี้ยจังหวะนี้เราดันโคนขึ้นไปตัวหนึ่งนะครับ ดันโคนครับไม่ให้ม้านะครับเดินมาได้สะดวกนะครับ เอาเรือมาอีกหนึ่งลำนะครับจังหวะนี้โยกม้าไปครับโยกม้าไป ต่อโคน เบี้ยด้านซ้ายมือขาดนะครับ เราไม่จำเป็นต้องรีบกินนะครับถ้ากินเขาจะเอาเรือกินขึ้นมาผูกเราก็เอาเรือนะครับจับกินทางด้านซ้ายก่อนครับเบี้ยหนึ่งตัวนะครับ โคนกินขึ้นมาจังหวะนี้ ผมว่าใช้เบี้ยกินนะครับนะครับป้องกันม้าเขาขึ้นมานะครับเขาก็จะมาลงบ่ออยู่ที่หน้าขุนเรานะครับ เอาเบี้ยกินครับ เบี้ยกินกันไว้ก่อนครับในตำแหน่งนี้ครับนะครับ โยกม้ามาในตำแหน่งนี้เราเอาเรือกดเลยครับจะมากินเรือเราง่ายๆนะครับขุนหลบไปแล้วนะครับเอาม้าขึ้นไปจับครับลงบ่อไปเลยครับ ตำแหน่งนี้สวยงามนะครับเพราะว่าถ้าสีแดงขยับม้าเนี่ยโคนจะหายนะครับเราจะเอาเรือกินรุกนะครับ หรือไม่ก็เอาม้ากินก็ได้นะครับ ก็ เอาเรือมาผูกเอ้า เป็นตาม้านะครับจังหวะนี้ก็กินไปก่อนครับนะครับ คู่ต่อสู้คงไม่มีตัวเดินแล้วนะครับ กินรุกเข้าไปหนึ่งที ขุนหลบก็ดึงม้ากลับมาที่เดิม ก็เหมือนเดิมครับม้าของสี แดงนะครับคู่ต่อสู้เราก็ไม่สามารถเดินได้นะครับถ้าเดินแล้วโคนจะหายนะครับ คู่ต่อสู้ขยับขุนลงไปนะครับ เราก็เอาเรือมาอีกหนึ่งลำนะครับคู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ผู้ชมทางบ้านครับทาง YouTube และทาง TikTok นะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ